วันและเวลาที่ผ่านไปรอได้ไหม ให้ฉันใช้เวลาที่ฉันมีจากตรงนี้แม้เสี้ยวนาทีให้เป็นคนดีที่ได้ทบทวนรอบนความหวังที่เป็นโอกาสสักครั้งให้ฉันได้ลืมตาอีกสักทีแต่จากนี้ชีวิตที่มีถูกปิดบัญชีไม่เหลือแม้โอกาสแก้ตัว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อีกครั้งจะได้ไหม
นี่ก็คือบ้านผมนะครับที่ว่าอยากจะให้แบงค์มาช่วยประเมินราคา
ที่รัก ที่คอยดึงฉันไว้ จากความ
ที่อยากจะขายบ้านนะครับ
กับความเสียใจ
ว้าว บ้านสวยนะครับ
ครับ
ฉันได้ฝืนไว้
ที่นี่เป็นบ้านที่ผมชอบมากๆเลยนะบรรยากาศดีมากอย่างที่เห็นเลยนะครับบ้านก็จะเงียบสงบอยู่ใกล้กับธรรมชาติ
อืม ครับ
และที่สำคัญแน่นอนว่าห่างไกลจากมลพิษครับ
อืมแล้วเพราะอะไรถึงตัดสินใจขายล่ะครับเนี่ยฮะ
อืมคือ ครอบครัวเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินหน่อยครับ
ครับ อืมโอเคครับ งั้นเดี๋ยวยังไงผมขอตัดสินใจเดินดูรอบๆบริเวณบ้านก่อนดีกว่านะ
ได้ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ฝั่งข้างบนนะครับก็จะเป็นห้องชั้นลอยนะครับซึ่งห้องชั้นลอยเนี่ยเราจะแบบเป็นห้องที่เช้าๆนะครับพอตื่นมาเนี่ยโอ้โหแสงอาทิตย์จะแบบสาดส่องเข้ามาในห้องนะครับซึ่งจะได้แบบบรรยากาศดีมากเลยตกกลางคืนนะครับเราก็จะมีระเบียงนะครับระเบียงตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นโซฟานั่งเล่นนะครับ
อืม ครับ อืม
เวลาใครมาแขกมาเนี่ยก็จะได้นั่งเล่น
ก็มาพักได้เลยโอ้
อามีน
ใช่ ครับป๋า
นี่ใครเนี่ย
อ๋อคือคือ เป็นพนักงานแบงก์นะครับที่ผมจะให้เขามาประเมินดูราคา
ออกไปเลย คุณออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้เลย เพราะยังไงบ้านหลังเนี้ยผมก็ไม่ขายเด็ดขาดออกไปไงผมบอกออกไป
เฮ้ยป๋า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 ใจเย็นใจเย็นป๋าใจเย็นครับใจเย็นนะครับป๋าคือถ้ายังไงเดี๋ยวป๋าขึ้นไปรอข้างบนบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตามขึ้นไปครับนะครับ
แกระวังตัวดีๆนะอามีนเดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกัน
คือยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับพี่
ครับ
ยังไงเดี๋ยววันนี้พี่กลับไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอไปคุยกับคุณพ่อก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงจะติดต่อกลับไปครับ
เอ่อไม่เป็นไรครับผมเข้าใจนะครับแต่ก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ถ้าทางคุณพ่อคุณ จะโกรธเอาเรื่องผมอยู่เหมือนกันแล้วนะเนี่ย
ครับ ไปครับเดี๋ยวผมไปส่งครับ
ครับครับ
ขอโทษด้วยนะครับวันนี้
ครับ
ป๋าครับ ป๋าใจเย็นก่อนไม่ได้เหรอครับ คือที่เข้ามาวันนี้เนี่ยเขาแค่ต้องการจะมาประเมินดูว่าบ้านของเราเนี่ย
อามีน ฉันว่าฉันคุยกับแกรู้เรื่องแล้วไม่ใช่เหรอว่ายังไงฉันก็ไม่ขายบ้านหลังนี้เป็นอันขาด แกไม่เข้าใจไง
ผมเข้าใจครับผมเข้าใจดีด้วยว่าป๋ารักบ้านหลังนี้มากแต่พวกเราก็รักบ้านหลังนี้ไม่แพ้กับป๋าเลยนะครับ
แกรักบ้านหลังนี้แล้วแกทำแบบนี้ทำไมฮะ แกรู้ไหมมีนว่าบ้านหลังนี้มันมีค่ากับป๋ามากแค่ไหนอ่ะ มากจนแกไม่รู้หรอกว่าป๋าน่ะรู้สึกยังไงกับมัน
แล้วป๋าจะให้ผมทำยังไงครับ บริษัทของเราเนี่ยต้องการเงินมาหมุนเวียน แล้วเงินมันก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ บ้านหลังนี้เท่านั้นคือทางออก และที่สำคัญ ที่บริษัทต้องตกที่นั่งลำบากแบบเนี้ย เพราะอะไรล่ะครับ แล้วป๋าจะให้ผมทำยังไงครับ
แกจะทำไงก็ได้เรื่องของแก แกเป็นถึงประธานบริษัทเนี่ยแกก็ต้องหาวิธีให้ได้สิ แกคงไม่อยากขึ้นชื่อว่าเป็นลูกเนรคุณที่ทำให้พ่อแกต้องเสียใจแล้วนะอามีน
ป๋าพูดแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นแหละสิบัง โหดมากเลยนะ ดีนะที่ผมมาใจเย็นเหมือนม้า
แล้วนี่เรามานั่งนินทาแบบเนี้ย ไม่กลัวป๋าไม่ได้ยินหรือไง
ป๋าเขาไม่อยู่บ้านหรอกเขาออกไปข้างนอกอะกว่าจะกลับก็คงเย็น
ผมเราไม่เข้าใจจริงๆเลย ว่าทำไมป๋าต้องพูดแรงขนาดนั้นด้วย ทั้งๆที่เรื่องทั้งหมดอะ ก็ป๋านั่นแหละเป็นต้นเหตุ
ใช่บัง ถ้าป๋าไม่เซ็นเอกสารค้ำประกันให้ฟาซินในวันนั้นนะนะ พวกเราเนี่ยก็คงไม่ต้องมานั่งลำบากแบบนี้หรอก
แล้วเงินอะ มันไม่ใช่น้อยๆนะ ที่เราจะจ่ายให้ป๋า เงินเป็นสิบล้าน
ลุงครับ ผมเดือดร้อนจริงๆนะครับ ที่ขอให้ลุงช่วยวันนี้ครับ ลุงช่วยค้ำประกันให้ผมทีได้ไหมครับ ลุงไม่ต้องห่วงนะครับผมรับรองเลยไม่ทำให้ลุงเดือดร้อนแน่นอนครับ
ก็ได้ นี่ลุงเห็นว่าฟาซินเป็นหลานรักของลุงนะ ลุงใจเซ็นให้แกก็แล้วกัน ครับ โอเคลุง
ไอ้ฟาซินนะอย่าให้เจอนะ ป๋านี่ก็ อะไรก็ไม่รู้ไม่เชื่ออะไรมันนักหนาเนี่ย
ก็แหมไอ้ฟาซินน่ะนะมันพูดจาหวานล้อมเก่งจะตาย ป๋าก็คงจะเสียท่าละสิอู้ เออ แล้ว ตำรวจเขาว่าไงบ้างอะเรื่องเบาะแสของไอ้ฟาซินมันอะ
เขาก็บอกว่ายังไม่คืบหน้าไปไหนเลยอะ เขาสันนิษฐานว่าฟาเซนก็คงหนีออกนอกประเทศไปแล้ว กว่าจะตามจับได้เนี่ยก็คงยาก
โหบัง แล้วทีนี้เราจะทำไงกันดีเนี่ย ศาลนี่เขาก็เร่งเรามาทุกวันแล้วนะ
ผมว่านะ ทางเดียวที่เราทำได้ตอนนี้ คือเราต้องขายบ้านหลังนี้ให้ได้
อืม
พวกแกสองคนก็รู้ว่าป๋าใจแข็งจะตาย ฮ่า บังก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันว่ะ
เอาน่า ยังไงอะ ครั้งเนี้ย เราสามคนก็ลองไปขอป๋าดู ถึงป๋าเขาจะเป็นคนอารมณ์ร้อนขี้โมโหง่าย แต่เขาคงจะไม่มีเหตุผลไปซะทุกเรื่องหรอกมั้ง
ใช่บัง ผมเห็นด้วยกับไอชามินเหมือนนะถึงป๋าจะเป็นคนขี้โมโหหัวร้อนยังไงอะ แต่ครั้งนี้อะ เขาคงต้องฟังเราอยู่แล้วแหละ
บังก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกัน
พวกแกออกจากบ้านหลังนี้ไปให้หมดเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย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 ใจ
ออกไป ไอ้พวกลูกไม่รักดี ไอ้พวกลูกเนรคุณ
โอ้โหป๋าใจเย็นดิว่ามาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิอะไรกันเนี่ยป๋ากะจะเอาถึงตายเลยไง
นี่ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้เอาเลือดหัวพวกแกออกนะ ฉันคงนอนตายตามไม่หลับแน่ มีอย่างที่ไหนรวมหัวกันให้ฉันขายบ้านที่ฉันรักเนี่ย
ก็ที่เรื่องเป็นอย่างเงี้ยเพราะเป็นเพราะใครอ่ะ
เออนั่นน่ะสิครับ ไม่ใช่ว่าป๋าเหรอที่ทำให้มันเรื่องมันต้องวุ่นวายแบบนี้อ่ะ
นี่แกหาว่าฉันเป็นต้นเหตุเรื่องนี้ทั้งหมดเหรอ พวกแกนี่ ดีๆทั้งนั้นเลยนะ แกจะอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยป๋าป๋าไปเลยอ่ะ
ป๋าไปไล่อะ
มาก่อน
ป๋า ไปป๋าขึ้นบนบ้านก่อนไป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 
ป๋า เอาเร็วเร็ว
เป็นไงล่ะ หายซ่าเลยไหม ถ้าเหมือนคนอายุสามสิบต้นๆน่ะ ไล่ตีคนเข้าไปทั่ว ไม่ดูสุขภาพตัวเองเลย
นั่นน่ะสิ เกิดหัวใจวายขึ้นมาจะทำไง
ก็ดีสิ ฉันจะได้ไม่ต้องมารับรู้อะไร แล้วก็ไม่ต้องมาเสียใจอยู่ทุกวันนี้ไง
ป๋า ไม่พูดอย่างนี้อ่ะ เออ อืม เออ ป๋าครับ ผมว่า ป๋าลองคิดทบทวนอีกสักครั้งไหมไอ้เรื่องบ้านหลังเนี้ย เพราะว่ามันเป็นทางเดียวนะ ที่จะทำให้บริษัทเราอยู่รอดต่อไปได้อะ
ใช่ครับ และอีกอย่างอ่ะ คนที่เขาต้องการบ้านหลังนี้อ่ะเขาก็บอกเราอยู่ชัดเจนแล้วว่าจะเอาไปพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ แล้วก็เป็นห้องสมุดของชุมชน ซึ่งถ้าป๋ายอมขายเนี่ย ไม่ใช่แค่ให้บริษัทอยู่รอด แต่พนักงานของป๋าก็จะไม่ตกงานด้วย และที่สำคัญอ่ะ แถมเรายังได้ผลบุญจากคนที่เขามาแสวงหาความรู้จากสถานที่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ ป๋า ป๋าไม่ต้องกลัวหรอกนะว่าจะไม่มีบ้านอยู่ พวกผมสามคนน่ะมีบ้านกันทุกคน ผมจะดูแลป๋าอย่างดี พวกเราจะดูแลป๋าให้ดีสุดเลยครับป๋าเลือกได้เลยนะครับว่าป๋าจะอยู่บ้านใครอยู่บ้านบางอามีนก็ได้บ้านบางฤทธิ์บ้านผมก็ได้นะ
เออเออเออ พวกแกกลับไปได้แล้วปะ ป๋าจะพักผ่อนแล้วแหละ ไปที่ออกไป ไปกันให้หมดนี่แหละปะ
เออ งั้น ผมก็ขอตัวก่อนนะป่านะ
ยังไงป๋าก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ
ถ้าอย่างนั้นพวกผมสามคนกลับก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงป๋าก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน และที่สำคัญ ไม่ว่าป๋าจะเลือกยังไง พวกเราเคารพในการตัดสินใจของป๋าเสมอนะครับ
บัง บังว่าป๋าเขาจะเปลี่ยนใจไหม
บังก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ รู้แค่ว่าถ้าป๋าไม่ช่วย พวกเราแย่แน่
ตาย ตาย ตายเลยงานนี้ สงสัย คงต้องกลับไปเปิดเว็บจ็อบไทย ร่อนใบสมัครอีกแล้วมั้งเนี่ย
โอ้บังฤทธิ์ พูดซะเห็นภาพเลย ไม่เอาไม่เอาอย่างนั้นไม่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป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 
ไม่เอา
ป๋าครับ ต้องขอบคุณป๋ามากๆเลยนะ ที่ป๋าสร้างบริษัทนี้ขึ้นมา บริษัทเนี้ย เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของผม และผมก็เชื่อ ว่าบริษัทเนี้ย ก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของใครหลายๆคนเหมือนกัน บริษัทนี้ให้ข้าวให้น้ำ ให้ชีวิตใหม่กับอีกใครหลายๆคน ซึ่งผมก็ อดกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับ ที่ต้องรู้ว่า เราจะต้องขายบริษัทนี้ เพราะป๋าสร้างมันมากับมือ ป๋าคงเหนื่อยไม่น้อย ผมแจ้งพนักงานทุกท่านแล้วนะครับ ว่าให้เขาเตรียมลาออกกัน แล้วผมก็เตรียมค่าชดเชยไว้ให้พวกเขาเรียบร้อยแล้ว แต่ป๋าเชื่อไหม ว่าไม่มีพนักงานคนไหนเลยนะ ที่เขา มายื่นใบลาออกกับผม และสิ่งที่เขาพูดกับผมคือ พวกเขาจะไม่มีวันไปไหน เพราะเขาเชื่อ ว่าป๋าจะไม่มีวันทิ้งพวกเขา อาทิตย์หน้า ศาลก็จะมายึดบริษัทของเราแล้วนะครับ ผมอยากจะขอร้องป๋าอีกสักครั้ง อีกแค่ครั้งเดียวจริงๆ ผมอยากให้ป๋าคิดทบทวนดูอีกสักครั้ง เรื่องการขายบ้านหลังนี้ ผมรู้ว่าป๋ารักบ้านหลังนี้มาก บ้านหลังนี้คือความทรงจำดีๆ ที่ป๋ามะแล้วก็พวกเราเคยมีมา แต่พอถึงจุดหนึ่งอะ จุดที่เราต้องเลือก ระหว่างความรู้สึกของตัวเราเอง กับ คนอีกนับสิบชีวิตอะ ผมแทบจะไม่ลังเลเลยนะครับป๋า ผมแทบจะไม่ลังเลเลยสักครั้ง ผมวางเอกสารไว้ตรงนี้นะครับ ผมขอให้ป๋าคิดทบทวนดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ที่คอยดึงฉันไว้จากความมืดมนกับความเสียใจ ปลุกฉันให้ฟื้นไว้ให้ได้แก้ตัวอีกครั้ง กับความหวัง ส่องทางให้ฉันไม่มืดมัว สุดลงด้วยความนึกกลัว ขอเพียงสักคนนำทางฉันที
พี่ชาย ถ้าไม่อยากพลาดชมละครตอนใหม่ๆของเรา ช่วยกด subscribe ฉันหน่อยนะ ขอร้อง ช่วยกดให้ฉันหน่อยเถอะ ฉันไม่ได้เร่งเรานะ แต่ฉันหนาว และฉันเป็นลูคีเมียด้วย ถ้าไม่รีบกด ฉันอาจจะตายก็ได้นะ กดสิ ฉันบอกให้กดไง ฉันขอร้องช่วยกด subscribe ฉันหน่อยนะ โอ้ยฉันหนาว กดให้ฉันหน่อยสิ กด ฉันบอกให้กดไง